Good morning ค่ะทุกคนกลับมาพบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแตงกวาก็จะมาทำคลิป back to school แต่กลายเป็น university แทนเนาะ <laughs>
Thank you.
วันนี้แตงกวาก็มาเรียนวันแรกนะคะในป.โท ปี 2 เทอม 2 นะคะ ก็หวังว่าเทอมนี้จะเป็นเทอมสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากมาทำ vlog นะคะ วันแรกในการกลับมาเรียนนะคะ คือหลังจากที่ปิดเทอมนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ แผนคร่าวๆเลยก็คือเทอมนี้มี 1 ตัววันจันทร์นะคะ ก็คือเรียนวิชา packaging ของภาค food ตอนเช้าแตงกวาก็จะว่างแตงกวาก็จะมาทำแลบนะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่าวันนี้แบบ activity ในมหาลัยมีอะไรบ้างค่ะทุกคนสนุกแน่นอน ไปชมกันเลยค่ะ
แตงกวาก็เข้ามาทำแลบทุกวันเลยนะคะ เข้ามาทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ถ้าตอนไหนมีเรียนแตงกวาก็จะไปเรียนนะคะทุกคน ซึ่งแลบที่แตงกวามาทำนะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ของแตงกวาในการเรียนป.โทนะคะ โดยที่โปรเจกต์ที่แตงกวาทำเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ พวก biosensor ค่ะ หรือว่าถ้าทุกคนจะรู้จักกันง่ายๆเลยก็คือ เช่นที่ตรวจโควิดอะค่ะทุกคนก็คือ ATK test kit แบบนั้นเลยค่ะแลบแตงกวาก็ทำประมาณนั้นเลย แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะว่าโปรเจกต์ของแตงกวาทำเกี่ยวกับการตรวจจับตรวจสอบอะไรอะค่ะ ไว้เดี๋ยวแตงกวาเรียนจบแตงกวาจะเอามาโชว์ให้ทุกคนได้ดูเนาะ นี่นะคะทุกคนก็อันที่จริงแล้ววันนี้ก็แค่ลอง test ระบบเล่นๆนะคะ ทุกคนยัง ไม่ได้จริงจังค่ะ เพราะว่ามันต้องมีขั้นตอนของการ conjugate ด้วย ซึ่งการ conjugate นะคะก็คือหมายถึงการเอา ตัว gold nanoparticle ที่จะเป็นตัวให้สีอะค่ะ เอามาติดกับตัวบางอย่างที่เรา ต้องการที่จะให้มันไปจับกับตัวบริเวณ test line หรือ control line แล้วก็แสดงผลออกมาแบบ 1 ขีด 2 ขีดแบบที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็มีการทำระบบให้มันมีความสมดุลปกติแล้วนะคะ เวลาแตงกวาเหลือเวลา หรือระหว่างการที่ต้องรอบ่มอะค่ะทุกคนแตงกวาก็จะมานั่งทำแผนสำหรับงานโปรเจกต์หรือมานั่งคำนวณเลขอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนเพื่อให้มีความชัวร์ในการทำงานของแตงกวานะคะ
ถ้าโปรเจกต์นี้ได้รับการตีพิมพ์แล้วเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูกันนะ ถ้าใครสนใจเลยทางด้านนี้ก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้เลย
ตอนนี้ก็มากินข้าวที่โรงอาหารเภสัชนะคะ ชามละ 32 บาท โคตรถูกและอร่อยมากนะคะทุกคน ร้านนี้นะ
ต้องมาหลังเที่ยง
เออ
มันจะได้แบบ
ข้นๆทริคการกินข้าวโรงอาหารกับเด็กป.ตรีก็คือห้ามมาตอนเที่ยง คนเยอะมาก
ตอนแรกฉันจะชวนเธอมาก่อนแล้ว
เออ ฉันอยากมาก่อนตั้งแต่แรกแล้วตอนที่ฉันบ่มอ่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ น้ำร้อน กินหมดก็ยังน้ำร้อน
ฉันว่าเราต้องพกถ้วยมาเองว่ะ ฉันเห็นมีคนเอาถ้วยมาเอง
ใช่ใช่เห็นเหมือนกันแล้วมันดูได้เยอะมากเลยอ่ะ
มันดูอร่อยกว่า
ทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเรียนวิชาตอนบ่ายวิชาแพคเกจจิ้งนะคะ ซึ่งเราต้องรีบแล้วเพราะว่า เดี๋ยวมันจะสายนะคะ ทุกคนวันนี้เราทำแลบมันก็เลยได้กินข้าวเช้าแล้วก็เลยไปเรียนเช้านิดนึงนะคะไปเจอกันที่ฝั่งสามย่านนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็นั่งรถป๊อปมาลงที่หน้าตึกแถวแถวสถาปัตย์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินข้ามมาตรงคณะวิทย์นะคะ ไปเรียนที่ตึกฟู้ดจำไม่ได้ชื่อว่าอะไรตึก ชื่อจำยากมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้ก็ มีเพื่อนเรียนทั้งหมด 4 คน ไปดูกันว่าวันนี้เพื่อนจะมาเรียนกี่คนนะ เทอมสุดท้ายแล้วขยันหน่อยสู้ๆจริงๆอ่ะทุกคนจะเห็นว่าปกติแตงกวาไม่ค่อยใส่แมสแบบถ่ายคลิปใช่ปะเพราะว่าแบบมันก็ไม่ค่อยมีโควิดแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยที่ใส่ก็เพราะว่า ทุกคนเราไม่สบายตั้งแต่แบบสิ้นปีที่แล้วช่วงแบบคริสต์มาสจนถึงทุกวันเนี้ยคือมันเจ็บจมูกแล้วเลือดออกจมูกคือไม่ได้เลือดออกแบบเลือดกำเดานะเป็นแบบเหมือนมีน้ำมูกแล้วก็มีเลือดอะปนมาก็เลยแบบจำเป็นจะต้องใส่เวลานั่งรถไฟมาจะเห็นได้เลยว่าแบบ PM มันหนามากแล้วก็ทำให้รู้สึกเจ็บจมูกนิดนึงนะเป็นห่วงทุกคนนะคะแล้วก็ห่วงตัวเองด้วยยังไงก็ใส่แมสกันด้วยเนาะ ไปค่ะไปเรียนกันวันนี้เรียนวันแรกก็จะคลึกครื้นนิดนึงที่โรงอาหารก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายทุกคนแต่ว่าที่ตึกก็จะประมาณนี้เลย ตอนนี้มันใกล้ถึงเวลาเรียนเราก็เลยไม่น่าจะไม่ค่อยมีคนนะคะ แตงกวาเรียนตึกนี้ ตึกนั้นเห็นหรือว่าตึกสีเหลืองๆอันนี้จะเป็นสิ่งแวดล้อมมั้งคะ environment น่าจะเรียนตึกข้างๆเป็นตึกเกี่ยวกับฟู้ด วิชาที่โรงเรียนเป็นของภาคฟู้ดนะคะ
ความโชคดีของแตงกวาในการเรียนวิชา Packaging Food ครั้งนี้นะคะก็คือแตงกวาค่อนข้างมีพื้นฐานในการเรียนเรื่อง Food มาก่อนหน้านี้ตอนที่เรียนป.ตรีนะคะก็เลยค่อนข้างชิลกับวิชานี้ค่ะแต่ว่า Packaging เนี่ยแตงกวาไม่เคยเรียนเพราะฉะนั้นการที่แตงกวามาเรียนในครั้งนี้ก็มีข้อดีนะคะเพราะว่าอันที่จริงแล้วแพ็กเกจในการใช้งานของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้มาเนี่ยมันก็ต้องมีการออกแบบมีการดีไซน์มีการวิจัยที่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแตงกวาก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็โชคดีที่ มาลงเรียนวิชานี้ตามคำแนะนำของเพื่อนนะคะทุกคน แล้วก็ไม่หนักเกินไปสำหรับเอามาเรียนในวิชาไม่บังคับเลือกนะคะ ก็มีความสุขกับการเรียนวิชานี้ค่ะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาลงเรียนดูนะวิชา Food Packaging ค่ะ เดี๋ยวลองเขียนรหัสไว้ให้นะคะ เปิดเทอม2ค่ะ วิชานี้นะคะ เปิดรับจำนวนคนน้อยมากประมาณ 30 คนเอง แล้วก็มีทั้งน้องป.ตรีนะคะ แล้วก็ป.โทป.เอกเรียนค่ะ
ประเดิมด้วยการเข้าห้องเรียนไม่ได้
คือนี่เป็นครั้งแรกในการเรียนของฉันที่ฉันงงกับการเข้าห้องเรียนมากเว้ยเพราะว่ามันเป็นการที่จะต้องสแกนนิ้วแล้วเหมือนเด็กน้องป.ตรีจะมีสแกนนิ้วเกือบทุกคนใช่ปะแล้วคือพวกเราก็แบบสแกนนิ้วเขาไม่ได้ ฉันยืนแบบอายมากเลยแล้วเมย์ก็บอกว่าพี่ไปขอเลยพี่ไปขอเลยแบบเฮียกูก็อายเหมือนกัน
แกแล้วฉันยืนอยู่ตรงนี้นานมากเว้ยแบบติดตามแม่บ้านใช่ปะก็ถามว่าป้าเขามาเปิดให้หน่อยนะอ๋อป้าก็ไม่มีรหัสกับห้องนี้เหมือนกันแต่หนูรอน้องเขานะ
เอ้า แสดงว่าเราอ่ะจะต้องแบบมาให้ทันน้องป.ตรี
ใช่
แรงมาก
แต่อาจารย์ใจดีนะ
เป็นไงบ้างน้องเมย์ไปไหนอะไปทำอะไรปะ อันนี้เป็นน้องปีหนึ่งนะคะ อันนี้เพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วหรอกเนาะ ลงกันนะคะ มีความรู้สึกยังไงกับการสอบ proposal ในเทอมนี้ค่ะ
สอบไม่พอแล้วปวดหัวกับพี่ ธุรการทุกคนเลยค่ะ
จริงทำไมอ่ะแบบทำไมพี่ๆเหล่าพวกนี้ถึงแบบว่า
ทำไมพี่ๆถึงคุยไม่รู้เรื่อง
มันเป็นการทำเอกสารที่เป็นแบบทางการที่ปวดหัว
และวันพุธก็มาดูว่าเราจะโดนสุ่ม
สัมมนาวันไหนอ่ะ เออเทอมนี้ทุกคนสัมมนา มีสัมมนานะคะ ทุกวันพุธตอนบ่ายนะคะ พวกเราปีนี้ก็ต้องพูดสัมมนาอีกแล้วนะคะ เทอมที่แล้วเราก็พูดไปแล้วนะคะ เทอมนี้ก็พูดอีกนะคะ
สรุปเทอมนี้แตงกวาโดนสุ่มสัปดาห์แรกเหมือนเดิม
กูตายก่อนเลยเทอมนี้
น่าสงสารน้องๆสุดิๆเรียนกดปุ๊บก็เอาเลย
แรงมาเก นเทอมที่แล้วนะคะ ฉันเปิดเทอมมาปุ๊บโดนเลยค่ะ สัปดาห์แรกนะคะ
แล้วอย่างแย่วันนั้นที่เดินเข้ามาแล้วทักฉันว่าทำไมอาทิตย์
แล้ว เออ
ที่เธอพิมพ์มาอาจารย์หันมามองหน้า
เออ อ๋อเออไปค่ายทุกคนรับน้องปอโทเขาก็มีรับค่ายนะทุกคน
สาระสุด
แล้วก็พวกเราก็ไปเที่ยวที่พาน้องๆไปเที่ยวที่ระยองนะคะแล้วเรา
ที่เราพาน้องไปรับน้องแต่เราโดนรับน้องกันซะเอง
มันเป็นสถานที่ที่สวยมากอะแต่เนี้ยไม่เจออะไรนะ แต่ว่าเพื่อนเจอจ้ะ คือแบบนี่คือตอนแรกอะสมมตินะ ที่พักเขาบอกว่าราคา100,000สมมตินะรวมทั้งหมดทำกิจกรรมละ100,000แล้วแบบเหมือนงบมันไม่ค่อยพออ่ะแล้วก็เลยสมมติว่าเพื่อนไปต่อให้ได้เหลือ50,000ใช่ปะ นี่ก็เลยพูดเล่นๆว่า มึงถ้าเขาต่อถ้าเขาให้มึงเหลือเท่านี้จริงๆอ่ะมึงเตรียมไป search เลยนะที่พักจุดๆๆมีผี แล้วมันต่อได้ราคานั้นจริงๆแต่ search ไม่เจอเลย
แต่ประเด็นคือ search เราไม่เจอนะ เครดิตเขาดีมากที่เนี่ย
หรือเขาไล่ลบอ่ะ <laughs> แต่มันสวยมากนะทุกคนที่นั่นคือดีมากอ่ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสวยและดีมาก แต่เพื่อนเจอนะคะนี่ไม่เจอเธอเล่าสิ
ดุสุดๆของฉันเหรอ
เอาแบบย่อ
ก็ อันนี้ฉันไม่ได้เจอแต่เขาอยู่ตรงเตียงฉันการคนเจอเป็นผู้หญิง
เออ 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 เออ
มันนั่งอยู่บนเตียงฉันอยู่กับฉันทั้งคืนเลย
เออ เออ
ยืนเฝ้าห้องให้ทั้งคืนเลยอยู่หน้าห้องน้ำไม่ไปไหนเลย
เออเป็นไงอะมีองครักษ์ส่วนตัวเอาไงอะ
แล้วห้องข้างๆไม่มีคนแต่แม่งอาบน้ำทั้งคืนเลย
เออเอาไงล่ะทุกคน แต่นี่โชคดีที่ไม่เจอไม่อยากเจอนะคะคุณผีทั้งหลายแล้วใครที่เจอก็ดีใจโชคดีด้วย จะได้มีเรื่องมาเล่านะคะ
สวัสดีค่ะพี่แจ็ค
เออสวัสดีค่ะพี่แจ็คปกติฟังย้อนหลังค่ะ ข้ามไงวะ ข้ามนี่ไหม ข้ามไหนกันนะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปสามย่านนะเธอจะกลับเลยใช่ปะ เจอกันนะบ๊ายบายเจอกันข้ามหน้าบ๊ายบายเพื่อน เดี๋ยวขอเข้าไปซื้อของนะคะที่ EVEANDBOY ที่สามย่านมิตรทาวน์ ทุกคนคะหลังจากที่เข้าสามย่านมิตรทาวน์ไปก็ไปซื้อของที่ EVEANDBOY มาค่ะพอดีของใช้หมดก็เลยเข้าไปซื้อของแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าลืมว่าวันนี้ จะมาหาหมอที่ตึกจามจุรี9ก็เลยมาหาหมอที่ตึกจามนะคะที่เล่าให้ฟังว่าแบบเจ็บจมูกมีเลือดเมื่อกี้ก็มาพบหมอหมอตกใจเลยบอกว่าจมูกบวมมากข้างในอะค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นให้ไปพบกับคุณหมอหูคอจมูกนะคะแล้วก็เดี๋ยวนัดอีกทีนึงนะทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะ แล้วช่วงนี้ฝุ่น PM ก็เยอะมากๆเลยอะค่ะยังไงก็ใส่แมสกันเนอะทุกคน ไม่ได้ป้องกันโควิดแล้วป้องกันจมูกของเรานะคะ เครื่องกรองอากาศภายในตัวเราให้มันดีนะแล้ววันนี้นะคะแตงกวาก็น่าจะมี vlog เพียงเท่านี้นะคะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันไหมคือมันก็อาจจะถ่ายได้ไม่เยอะมากนะคะแต่ยังไงแตงกวาก็ทำเต็มที่เลยนะแล้วถ้าวันนี้ทุกคนชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้แตงกวาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย